อันนี้ก็ตำตะไคร้นะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้ตำพริกกระเทียมเพิ่มอีกนะคะ พริกคั่วกระเทียมคั่วค่ะ จะตำไก่นะคะ ตำเนื้อไก่ไก่บ้านค่ะ อันนี้ก็สับเนื้อไก่ก่อนนะคะ เราจะตำไก่เมนูตำไก่ใส่ตะไคร้ค่ะ ตำไก่ทรงเครื่องนะคะ เมนูตำไก่ทรงเครื่องค่ะ หอม อีต้องใส่ใบ มะขามดีไหมเนี่ย ตำไก่ใส่อะไรดี มะขามมะนาว อืม แค่นี้ก็อร่อยแล้ว อร่อยแล้วค่ะ ต้องใส่ยอดมะขามนิดนึง ใส่ยอดมะขามนะคะ ตำไก่ใส่ยอดมะขาม ปกติเราก็ใส่มะม่วงก็ได้ใช่ไหม ลองใส่ยอดมะขามดู มันก็อร่อยเหมือนกันค่ะ ใส่น้ำปลาร้าก็รสเด็ดแล้วค่ะ อืม อร่อยแล้วค่ะ อร่อยแล้วอร่อยแล้ว เสร็จแล้วค่ะตำมะม่วงค่ะ ไม่ใช่มะม่วงยอดมะขาม ตำไก่ใส่ยอดมะขามค่ะ นี่ค่ะหน้าตา อร่อยมากเลย ถ้ามีใบเลื่อยใส่ก็ใส่ใบเลื่อยอีกก็จะอร่อยนะคะ มันจะหอม อันนี้เราใส่ใบมะกรูดคั่วนะคะมันก็หอมใบมะกรูดคั่วค่ะ เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับตำไก่ใส่ยอดมะขามนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะอย่าลืมนะคะติดตามตอนต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ